ไหนโดนนะครับ
บอกแล้วโดนผมแน่
ปลาอะไรไม่รู้ครับลากไปเลยครับ ฮะ
แล้วโดนกูแน่
อะไร ยี่สก ยี่สกน้อยครับ รถถังน้อยครับรถถังน้อย
แฮตทริกแฮตทริก
รถถังน้อยครับ
อันนี้ยิงคนเดียวสามประตูเลย ดูกับปลาช่อนเมี่ยงครับเมื่อกี้เพิ่งจะไปกดมา <laughs> ตีเพชรทิ้งไว้
ถ่ายยังไม่ทันเสร็จเลยตรงนี้กินอีก
ใส่เท่ากันเลยถ่ายรูปรวมกันไปเลย
นี่ครับเมื่อกี้ครับเมื่อกี้ถ่ายรูปปลาช่อนอยู่ดีครับ นี่ครับรถถังน้อยครับ ดึงลากลอกลั่นเลยครับ โอ้โห
ผมบอกแล้วดูไหมนี้ผมน่าโดนผมแน่
ฮอตจริงๆครับวันนี้แหมวันนี้
แฮตทริกสามประตูแล้วนี้คนเดียวเลย
ทั้งปลาเก็ดปลาช่อนเลยครับโอ้โห นี่ครับ
ขอถ่ายรูปต่อเลย